สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ พบกับคุณครูโมกันอีกเช่นเคย ในหน่วยแรงและพลังงาน ในสัปดาห์นี้คุณครูโมจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ การปั้นดินน้ำมันที่มีชื่อกิจกรรมว่าฮาโตริ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน เราไปเตรียมความพร้อมกับกิจกรรมเบนยิมเพลง Hello Song ไปทำกันเลยค่ะ
Every day. Every day. I go to school. I go to school. I meet my friends. I meet my friends. And we all say. And we all say. Hello, hello. Hello, hello. How are you? How are you? I'm good, I'm great. I'm good, I'm great. How about you? How about you? Hello, hello. Hello, hello.
และตอนนี้เด็กๆก็มีความพร้อมในการทำกิจกรรมกันแล้ว เราไปเรียนรู้อุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ได้แก่ ดินน้ำมัน และแผ่นรองปั้นค่ะ กิจกรรมฮาโตริคือการให้เด็กๆปั้นสิ่งของที่ใช้พลังงานไฟฟ้าในการทำงานค่ะ แต่เอ๊ะ มีอะไรกันบ้างเอ่ย เราไปชมกันเลย หม้อหุงข้าว กระติกน้ำร้อน เครื่องซักผ้า ตู้เย็น เครื่องปรับอากาศ เตารีด เครื่องดูดฝุ่น หลอดไฟ ซึ่งเด็กๆสามารถเลือกปั้นได้ตามความชอบของเด็กๆได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆสร้างสรรค์ผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูโมขอรบกวนผู้ปกครอง ช่วยถ่ายภาพและคลิปวิดีโอ มาฝากคุณครูโมกันเยอะๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมของคุณครูโมก็จบลงแล้ว ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย